สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาแล้วกับคอนเทนต์ Unboxing นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแกะ magazine Kazz Kazz ปะก็เป็นนิตยสารที่ฝ้ายขึ้นปกแล้วก็ข้างในก็เป็นฝ้าย โฟร์อีฟ ด้วยนะคะ ที่ทุกคนช่วยกัน โหวต มาเนาะ ส่วนตัวเราแบบไม่ได้ insider ขนาดนั้นนะแต่ว่า เห็นตอนที่แบบโปรโมทคือซื้อเพราะว่ารูปมันปังมากแบบเห็นแล้วมันอดไม่ได้แบบเฮ้ยสวยขนาดนี้ของมันต้องมีป้าเงี้ยก็เลย ก็เลยซื้อเลย <laughs> คือด้วยความที่รูปมันปังมากอะก็เลยแบบว่าอยากมาแกะแล้วก็มาหวีดให้ทุกคนดูค่ะ วันนี้ก็อาจจะมาในลุคที่แปลกตานิดนึงนะคะเพราะว่า เพิ่งซื้อ cushion ใหม่มาแล้วก็แต่งหน้าเออไม่คือ test cushion แล้วก็ เลยแบบ <laughs> แต่งหน้าเล่นไปเลย นะ อุ้ย แช่แดง ด้านหน้านะคะเอ้ยไม่ใช่ด้านหลังนะคะก็จะเป็นนี้ ซึ่ง ซึ่งส่วนตัวแล้วเราไม่ค่อยตามฝั่งไทยขนาดนั้นเราก็จะแบบว่าไม่ค่อยรู้ว่าใครเป็นใคร แต่นี้นะคะก็เป็นหนึ่งในห้าคนของเขาเรียกว่าอะไรสาวไอใสปะ สักอย่าง สวยมาก สวยมาก ขอ ขออนุญาต เบิกตัวแว่นตา เพื่อความคมชัดในการดูความสวย สวยมาก ใช่สาววัยใสสองพันยี่สิบสาม เริ่ม <laughs> อุ๊ยเปิดมาก็เป็น โฆษณานิดหน่อย เริ่มเริ่มอ๋อคือในนี้คือมีทุกคนปะอุ๊ยทำยับแล้วอะข้ามไปดูฝ้ายกัน มา ว้ายแป๊บหนึ่งสวยมาก คนที่ห้า มาแป๊บ ขอดูก่อน คือจึ้งมากคุณนะ อินโน inner look ถูกต้องมาก โอ้ คือทำถึงนะ ว้ายสวยมากดูนี่ คือ โอ้ยโอ้ยจะยับ inner คือ มาสุดๆว้าย เลิศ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 ดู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  สวยมากเจ้ สวยมาก สวยมาก ถูกต้องหมด เต็มสิบไม่หัก แกสวยจริง สวัสดีมากๆฮะ for I ทุกคน ขอบคุณ <laughs> สวัสดี สวัสดีมากๆ แปลว่าอะไรอ่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆที่โหวตให้กล้วยและ support กล้วยและ โฟร์อีฟ มาตลอดนะคะ Love you always ฝ้าย โฟร์อีฟ วาดดอกไม้ด้วยน่ารักมาก สวยมาก สวยตะโกน แต่ตะโกนได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าชาวบ้านเขาหลับกันหมดแล้วค่ะ แต่ว่านี่ คือคอนแทคเลนส์โคตรจึ้งอ่ะ และ inner ทางตาคือทำถึงสุดๆ ส่วนบทสัมภาษณ์ก็นะ เดี๋ยวขอไปอ่านทีหลัง เออ สวยอะ มีอีกไหมอะ อันนี้เป็นหนุ่มวัยใสแล้วอะ คือเพิ่งรู้ว่าทุกคนจะรวมอยู่ในเล่มเดียว ตอนแรกคิดว่าเขาแบบทำแยกเล่มให้ แต่เอออันนั้นก็น่าจะมากไป <laughs> ก็ขึ้นปกเดี่ยว แยกกันพอ อุ้ยคือเอาจริงแอบเสียดายที่แบบว่าคิดว่าจะแบบว่า เป็น feel นิตยสารแฟชั่นที่มันเหมือนแบบแบบมีหลายๆชุดมากกว่านี้ แต่ว่าเออก็เข้าใจได้ เพราะว่ามันเป็น feel เหมือนแบบ รวมคนที่แบบชนะโหวตอะเนาะ ก็เลยแบบแบ่งๆกัน ก็คือขออ่านบทสัมภาษณ์แล้วกันมีหน้าเดียว นิยามคำว่าหนุ่มสาววัยใสก็คือสำหรับหนูน่าจะเป็น generation ใหม่ๆที่ใช้ชีวิตแบบชีวิต <laughs> ชีวิตแบบสนุกสนานมีความสุขมอบรอยยิ้มให้กับทุกคนได้ค่ะ นิยามความเป็นตัวเอง work life balance ค่ะ หนูคิดว่าคำนี้น่าจะเหมาะกับความเป็นตัวเองที่สุดในตอนนี้ของหนูมากๆ เป็น feel แบบเราต้องไปทำ เออ เราต้องทำงานไปด้วย แล้วก็จัดสรรเวลาเรียนกับชีวิตเรา ทำให้ชีวิตเราไม่เครียดไปด้วย รู้สึกว่าถ้าเราทำ balance ตรงนี้ได้ก็จะเจ๋งมากเลยค่ะ นี่คือนิยามของหนูช่วงนี้ค่ะ ถ้าเปรียบตัวเองเป็นธาตุวงเล็บดินน้ำลมไฟ คิดว่าตัวเองเป็นธาตุอะไร ธาตุน้ำแล้วกันค่ะ เพราะว่ามัน เออ ไม่มีว่า เพราะมันเย็นๆ ตัวหนูเองค่อนข้างจะเป็นคนนิ่งๆ รู้สึกว่าเป็นการ save energy มากกว่า รู้สึกว่าถ้าเรานิ่งๆ เงียบๆ มันก็จะประหยัดพลังงานในการทำงานได้มากขึ้นค่ะ แต่กล้วยนิ่งจริง อืม ในการทำงานคิดว่าตัวเองเป็นธาตุอะไร ถ้าตอนทำงานหนูคิดว่าหนูเป็นธาตุไฟ เอ้ย อ่าน อ่านตกทำไม ถ้าตอนทำงานหนูคิดว่าหนูน่าจะเป็นธาตุไฟค่ะ มี energy ในการขึ้น stage สูงมาก แล้วก็ใส่เต็มตลอด ค่อนข้างที่จะร้อนแรง โฟร์อีฟ ทั้งเจ็ดคนเป็นไฟลุกโชนบนเวทีค่ะ จริง กล้วยเต้นเต็มตลอด เต็มลายตลอด ไม่ค่อยรัดอะ ชี main dance โอเค ต่อ ถ้าขอพรได้สามข้อจะขออะไรบ้าง ข้อแรกขอให้สุขภาพแข็งแรงมากๆ คือตอนนี้เราค่อนข้างที่จะทำงานหนัก และเต็มที่ในทุกๆวัน ก็เลยขอในเรื่องสุขภาพ ข้อสองคืออยากได้เวลามากกว่านี้ รู้สึกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันไม่พอในหนึ่งวันมากๆค่ะ สุดท้ายก็คือขอพรเพิ่มค่ะ ความสุขของเราในทุกๆวันคืออะไร ความสุขของหนูคือเวลาเราไปทัวร์คอนเสิร์ต ช่วงนี้คือ โฟร์อีฟ ทัวร์เยอะมาก แล้วพอได้เจอแฟนคลับมันเติมเต็มมากๆ เพราะว่าเดินทางหนึ่งวัน หรือทำงานเช้าติดๆกันหลายวันมันค่อน มันค่อนข้างใช้ energy มากๆ การที่เราได้ไปเจอพวกเขาเหมือนพวกเขามาเติม energy ให้กับเรา มันเป็นฟีลแบบว่าที่เราทำทุกๆวันนี้ไม่ได้เสียเปล่านะ เพราะมันยังมีเขาที่คอย support เราคอยเป็นกำลังใจให้เราอยู่ค่ะ โลกของเราขับเคลื่อนด้วยอะไร คำถามยากมากค่ะ นางงามปะ <laughs> หยอกหยอกหยอกแต่ไม่ แต่ว่าพออ่านคำถามจบแบบแรกที่ขึ้นมาในหัวคือแบบ ถ้าเป็นฉันฉันต้องต้องตอบอะไรอะ <laughs> คิดไม่ออก เออ หลักๆก็จะเป็น โฟร์อีฟ กันเอง แล้วก็แฟนคลับ For I รู้สึกว่ามันเป็นสองสิ่งที่ต้องไปคู่กันมากๆ มันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เลย คือถ้า โฟร์อีฟ ขาด For I มันก็ไม่ได้ มันเป็นฟีลเหมือนขาดกันไม่ได้ เป็นของคู่กัน ต้องไปด้วยกัน เหมือนเป็นส่วนประกอบของกันและกัน เป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันและกันค่ะ น่ารักจัง ถ้าให้คะแนนชีวิตตัวเองเต็มสิบ ตอนนี้จะให้เท่าไหร่ เกินสิบคะแนนเลย โอ้ เลิศ อันนี้เติมเองนะ เกินสิบคะแนนเลย หนูให้ทะลุเลยค่ะ เพราะใช้ชีวิตคุ้มมาก ปัจจุบันเรียกได้ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไม่พอ หนูขอยืนยันคำเดิมว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พอจริงๆ คือพอฟัง คือแบบพออ่านอย่างนี้แล้วรู้สึกเลยว่าแบบ คือในในหนึ่งวันคือต้องทำงานเยอะแค่ไหนวะ ถึงแบบว่า <laughs> ถึงรู้สึกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พออะ เก็ตปะ คือเราอะ เรามันแบบวันๆไม่ค่อยได้ทำอะไร <laughs> ก็จะรู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากได้เวลาเพิ่มขนาดนั้น แต่คนทำงานหนักเนาะก็แบบโอเค เข้าใจ ถ้ามีโอกาสได้เจอตัวเองตอนเด็กอยากบอกอะไรกับตัวเอง อยากจะบอกว่าเป็นอย่างที่เป็นเลยค่ะ รู้สึกว่าตอนเด็กๆตัวเองก็แฮปปี้มันโอเค คือเราอยากทำอะไรก็ทำ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คือเราอยากทำอะไรก็ได้ทำ มีโอกาสได้ทำอะไรก็ขอให้ทำ หนูรู้สึกว่าไม่ได้อยากย้อนอะไรไปในวัยเด็ก หนูรู้สึกว่าในช่วงชีวิตของหนูถือว่าหนูใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะคุ้มค่า เออใช่ไม่มีค่า ใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะคุ้มตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะก็คือ ถ้าได้เจอตัวเองในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะบอกกับตัวเองว่าอะไร อยากจะบอกว่าพักผ่อนเยอะๆนะ ไปกายภาพได้ก็ไปนะ ดูแลตัวเองให้มากๆ กินแคลเซียมบำรุงตัวเองดีๆ หยอกๆค่ะ <laughs> ก็ยังยืนยันอยู่ดีว่าใช้ชีวิตให้คุ้มที่สุด รู้สึกว่าชีวิตเรามันสั้น เราไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิตค่ะ คำถามแบบ <laughs> คำถามแบบชีวิตมากคุณนะ แบบ <laughs> แบบจริงจังอะ คำถามจริงจังอะ อืม และคำตอบก็จริงจังนะ โอเค จบ จบแล้ว คือขออวยเพิ่มเติมนิดนึงว่าแบบ กล้วยอะเป็นคนที่แบบว่าเบ้าหน้าดีมาก จริงๆ แบบหน้าสดดีมากอะ แบบ คือเหมือนแบบว่า เครื่องหน้าก็แบบลงตัว เข้าใจปะ แบบ ตาหูจมูกปาก เงี้ย เออ ผิวเผว หุ่นก็แบบตัวจริงก็คือไม่ได้ตัวใหญ่เลย จริงๆ ก็คือปกติทั่วไป สิ่งที่ชอบแบบมากๆในตัวกล้วยอะคือสไตล์เว้ย คือส่วนตัวเราอะชอบที่แบบ คือถ้าเป็นลุคปกติของกล้วยอะก็จะดูเป็นคนสแวกแบบมากๆ แบบไม่ต้องทำอะไรอะอยู่เฉยๆ ยืนเฉยๆ นิ่งๆอะก็ดูเท่แล้วอะแบบ เออ เข้าใจปะ แบบสมมติว่าแบบยืนใส่หูฟังฟังเพลงอยู่อะก็จะมีลุคแบบมีออร่าความเท่อยู่ในตัว มันก็คนมันเท่อะครับนอนๆน่ะ เข้าใจปะ แบบ เออ แล้วก็แบบฟีลสาวฮิปฮอปใช่ปะ ก็จะแบบ อืม ถ้าเต้นแบบฮิปฮอปเลยอะก็เท่ แล้วคือเป็นคนเต้นเก่งจริงๆ เต้นเก่งที่แบบว่าแบบเป็นคนถ่ายทอดการเต้นได้ดีด้วย แบบสอนเก่งอะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้ารู้สึกจากที่เห็นนะ หมายถึงแบบถ้าสมมติว่าสลับ inner ให้เป็นจริตกระเทยอย่างเงี้ย ชีทำได้ ชีทำถึง จริงๆ ชีแบบ อืม แบบ ก็คือแบบตัวแม่คนหนึ่งอะ จริงๆนะแบบถ้าแบบเปิดโหมดสายฝอก็ฝอเลยอะอืม เป็นคนที่สวยมากๆอีกคนแบบ ไปเวแบบไปเวแซบก็ได้นะอืม เวเบลก็รอด ลุคน่ารักเนี่ยรอดเพราะจริงๆก็คือหน้าตาน่ารักอยู่แล้ว อืม ก็กล้วยก็เก่งมากๆขอจบการอวยแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าจริงๆทุกคนก็น่าจะแบบ เห็นกันมาเยอะแล้วอะแบบ ถ้าติดตามก็จะเห็นแบบพัฒนาการมาตลอดเนาะ แล้วก็ต้องพูดเลยว่าแบบอืมทำได้ดีมากขึ้นทุกๆวันจริงๆตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้ก็แบบ ดีใจที่มีคนแบบค้นพบฝ้ายแล้วก็ชื่นชอบฝ้ายมากขึ้นเรื่อยๆว่าน้องมีความสามารถจริงๆแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วก็ฝากทุกคนสนับสนุนฝ้ายแล้วก็ โฟร์อีฟ เยอะๆกันด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ